ขันธ์วาริานิพพานแห่งองค์สมเด็จพระสัมมา เดือนสิบสองพระพุทธศาสนายุคน,นับจำเนมแต่วันเสด็จดำคันนับปริบัพาเก็ีในที่พุทธศาสนิกนชนทั้งหลายจะพึงกำลนนังดับ เชิญชวนมวลสาุชนทั้งหลายพึ่น้อมจิตและตั้งใจโดยเฉพาะตั้งสตงอสสาฎคือหูทั้งสองข้างให้เตรียมประดุด,ดังภาชนะทองเพื่อจะได้เป็นเครื่องกรองรอบรับสดับรับฟังปัจจมเทศนา ที่อาตามาจะได้ชี้แจงแสดงไปจนกว่าจะเห็นว่าเหมาะสมกับธรรมและสมควรแก่การเวลาสืบไปนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา Que ธรรมเทศนาในหัวข้อปฏีปักษถาว่าด้วยเทศการวันลอยกระทงประจำปี2563แต่สืบเนื่องจากวันนี้ เป็นวันปัจจัยเต็มดวงเป็นวันแพงเป็นวันสำคัญยิ่งหลายอย่างแต่ที่สำคัญวันนี้สองประเด็นสองเหตุการณ์เหตุการณ์แรกก็คือวันนี้เป็นวันสุดท้ายของเทศกาลกระฐิน ซึ่งได้เริ่มมาตั้งแต่วันออกพรรษาทางสุริยคติตั้งแต่วันที่3ตุลาและมาสิ้นสุดวันนี้30เตตุลาคมถ้างนับทางจันทรคติหนึ่งเดือนเต็มหลังจากออกพรรษาก็คือตั้งแต่แรม1ค่ำเดือน10เมาสิ้นสุดวันนี้ เืนสิบห้าคาเดือสิบสองเพราะฉะนั้นกระถินซึ่งถือว่าเป็นมหาบุญมหาอุศลที่ทุกคนใฝ่ฝันเกิดมาชาตินี้ชาติหนึ่งขอได้เป็นเจ้าภาพขอได้เป็นเจ้าของ ที่มีเพียงลักหนึ่งผลเพราะเป็นกุศลดีที่มีเพียงปีละครั้งเป็นบญที่ถูกที่เป็นดีที่ถูกคนเป็นกุศลที่ถูกเวลาและอานิสงส์ถูกใจ ด้วยเหตุนี้เองหลายท่านจึงฝ่ฝันปรารถนาอยากจะมีบ of ุญใหญ่ได้บันเท็งบุญใหญ่เป็นประวัติศาสตร์ของชีวิตเนื่องจากมีอานิสงส์มากเพราะจำกัดเวลาจำกัดบุคคลจำกัดสถานที่จำกัดไทยยธรรม มีข้อจำกัดเกือบ20สิบข้อซึ่งแปลกกว่ากุมทั่วไปพระพุทธอง,งค์เห็นความสำคัญเห็นอานิสงส์ตรงนี้จจึออนุญาตเป็นกรณีพิเศษให้เจ้าพระโมผู้บีจิตศรัทธาใจศรัทธายอย่างแรงก,กล้าสามารถที่จจจองและทอดกถินก่อนได้ คือกอดขอบพรรษาไดา้แต่ไม่เกินสิบวันซึ่งบางเรายังไม่ปรากฏแต่ในประสูค์ในตำราท่านอนุญาตให้จัดเป็นอัดเจกจีวรเรียกว่าจีวรริด่วนให้ทอดอดใครที่พระพุทธองค์ทรงอ,งอนุญาต ให้ทอดก่อ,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 อนกอบพรรษาได้ไม่เกินสิบวันไดน้บุคคลนั้นได้แก่นหนึ่งผู้ที่มีศรัทธาในขณะนั้นมีศรัทธามากมีศรัทธาอย่างแรงกล้าพระองรับรองว่าศรัทธาสาธุปฏิทิตาผู้ใดมีศรัทธา ทำบุญด้วยศรัทธาปราถนาสิ่งหนึ่งสิ่งใดย่อมสำเร็จทันตาทันใจทันใช้ในปัจจุบันประเภทที่สองรองจากมีศรัทธาอย่างแรงกล้าในขณะนั้นก็คือบุคคลที่จะย้ายถิ่นที่อยู่ไปอยู่ที่อื่นไปอยู่ที่ไกลไปอยู่ที่ใหม่ ซึ่งไม่รู้ว่าจะดีกว่าเดิมหรือจะแย่กว่าเก่าเพราะเราไม่รู้ไม่อย่างไม่ได้ไปประเภทที่สามคือบุคคลที่จะเดินทางไปในกองทัพในยุคที่ชัต้กงการไปช่วยสงครามไปพิทักรักษาประเทศชาติ เรียบเสมือนกับเอาชีวิตไปแรกไม่รู้จะได้กลับคืนสู่ออมอกพ่อ,พอ,พอแม่ครอบครัวหรือไม่แฝเที่สี่จากพวกที่สี่คือบุคคลที่ไม่มีความมั่นใจในชีวิตถ้ามองผิเวเผินก็คือบุคคลที่ไม่มีความแน่นอนสามวันดีสี่วันไข้ห้าวันตกห่อ วันเจ็ดเจ็ดวันแตกแปดวันราวเก้าวันร่วงดวงไม่ค่อยดีราศีไม่ค่อยผ่อ,ยองใสพรัสุขเข้าพรสเสาแทรกหังขาดแยกพุทโยกหรือหันย้ายเป็นต้นบุคควที่ไม่มีความมั่นใจในชีวิตท่านก็ขยายไปโดยเฉพาะหกจำพวกหนึ่งก็คือหมอพึ่พง สองหมอตาสามทหารสี่ตำรวจห้าแม่มานหกขาาช้างได้ยินบุคคลหกจำพวกแล้วแทบไม่ต้องอัดอธิบายขยายความให้เปลืองเวลาเพราะเป็นอาชีพที่เสี่ยงหมอพึ่งไม่รู้จะโดนต่อย สลบตายวันไหนหมอตายก็ไมรู้จะพลาดตต้นตาลคอหักตายเวลาไหนทหารตำรวจอันนี้ก็อยู่ในสนามรบอยู่กับศัตร,รูครึ่งหนึ่งตายครึ่งหนึ่งอยู่และแม่มานเคยสตรีมีคันหญิงมีท้องสุดท้ายควาช้าง ซึ่งเป็นกาชีพที่เสี่ยงนี่คือบุคคลที่พระพุธทธองค์ทรงอนุญาตเป็นกรณีพิเศษทอดกอดเป็นอจัจจจิวรได้เพราะเห็นอานิสสงเห็นข้อจำกัดทั้งเวลาทั้งทายธรรมทั้งบุคคลสถานที่ดังกกล่าวเื้องตอน้น วันนี้เป็นวันสุดท้ายข <c oughs> องเทศกาลกระถินพรุ่งนี้เป็นต้นไปก็หมดสิ้นหมดโอกาสเรียกว่ากระถินดอกหรือไม้กระถินเก็บไม้สะดึงแม้จะมีศรัทธาแม้จะมีไทยอยรรมคือผ้าตลอดถึงปริวาลคือกัน เป็นแสนเป็นล้านก็ไม่สามารถที่จะเป็นกันถึงได้นี่คือประเด็นแรกที่เซปให้ญาติโยมทั้งหลายได้เข้าใจในเคืองต้นสืบเนรื่องจากวันนี้เป็นวันสุดท้ายของการละอางคือบุญมหากริมประเด็นที่สองที่ได้ตั้งใจในวันนี้เพื่อน้อมนำ มาเป็นสารธรรมเป็นหัวข้อธรรมเทศนาที่ได้หยิบยกเป็นภูเทสบทเบื้องต้นว่าอิมพิณาปฏีเปนนะักเป็นอาทิซึ่งวันนี้เป็นวันลอยกระทงประจำปีลอยกระทงส่วนใหญ่ถ้าพูดถึงเรือนึกถึง วัยรุ่นรุ่นลูกรุ่นหลานก็จะมีความเพล็ดขึ้นกระดองลอยกระทงก็เป็นเพียงไปทำบุญรื่นเริงสนุกสนานพบปะสังสรรค์ประมาณนีแต่ในความเป็นจริงนั้นลอยกระทงนั้นดั้งเดิมมาจาก หลักท้งศาสนาพราหมณ์พุทธเราเองก็ไม่จากรามแต่มาปฏิรูปและมาปฏิวัติคำสอนรามให้เป็นคำสอนพุทธประเพณีพุทธชาวรามเรียกลอยกระทงนี้ว่าทีปวตรีเพื่อบูชาตรีมรูรติคือพระเจ้า าคพระพรหมพระอีสวรพระนาราแต่พอมายีนเป็นพุทธพิธีพุทธประเพณีของเราชาวพุทธก็เปลี่ยนจุดประสงค์นั่นก็คือเพื่อมาอูชาพระพุทธเจ้าลอยประทงตามปริท เพื่อถวายเ็นพุทธบุชาตำนานเล่าขานมีมานานตั้งแต่พุทธกาลหรือก่อนพุทธกาลว่าในสมัยที่พระพุทธองค์ดับรันทัดปริธธพานไปแล้วก็มีการแจกจ่ายพระประมาสีริการท่า ให้กับกษักตริย์แต่ละเมืองแต่ละเมืองตามประวัติก็เจ็ดแปดเมืองเพื่อไปบรรจุเพื่อบูชาเพื่อเป็นศิลปมงคลของแต่ละเมืองพอมาระยะหลังพระมหากรสปพระ,ะ,ระอานนทรงเห็นว่ากลัวระยะยาวจะหน,นัรทาน จะหายไปคนรุ่นหลังก็อาจจะไม่มีโอกาสได้ไปสักการะไปถวายการบูชาพระรบรมสารีริกธาตุก็เลยทรงบารบกับพระเจ้าแผชาติสตรูให้ไปเก็บให้ไปนำพระรบรมสารีริกธาตุแต่ละเมืองมาการทำพิธีนิทาน คือฝังไว้บรรจุไว้ในที่เดียวเพื่อสะดวกในการไปในการบูชาอาง่ายยกเว้ที่เดียวประเด็นก็คืออยู่ตรงนี้ทั้งหมดเก็บมารวบรวมไว้ที่เดียวยกเว้นที่เดียวที่ไม่ได้ไปเอามาก็คือที่เมืองป่ากา ที่พญานาคอดนอนขอร้องไว้ให้ไปบังจุไว้ที่เมืองบาดาลหน้าทิพพบเพื่อเป็นที่สักการะเสด็จองคคนแก่เมืองพญานาคพญานาคทั้งหลายได้ทำการบูชาพระบรมงศารีริกาทาก็ทำให้เกิดสันติสุขีีความสมัสรสมานสามคี ดีความเจริญรุ่งเรืองอยู่ดีดดกินดีปกติสมถ้าพูดถึงพยานาะคเมื่อปีก่อนและหลายปีก่อนจำได้ว่าเคยนำมาปารกเป็นหัวข้อทางพยโยมในฟังพยานาคเป็นสัตว์อัศจรรย์เป็นสัตว์ตที่มีเร้น สามารถแปลงร่างเป็นคนได้และตาตำราบอกว่าเป็นสัตว์ที่มีพิษร้ายพิษยอะที่สุดแต่เป็นธรรมเนียมของเมืองบาดาลของพญานาคทุกสิทธิ์แราจะขึ้นมาคายพิรที่เมืองมนุษย์เพิรที่คายไปก็ให้ตระกูลเดียวกันกันแหละได้กิน ยอมขงเนิ่งออตระกูลหน้าก็คืองูบ้าอะไรอีกที่มีพิษกินพิษเข้าไปก็กทำให้สัตว์เหล่านั้นมีพิษเหมือนกับพยานาหน้วยโดยเฉพาะงูเห่างูจงอาหถ้าตัวใหญ่เรามักจะเข้าใจเรียกกันว่าพยานหน้าเล็ก ลงพญานาคอะไรประมาณนั้นก็เป็นสัตว์ตระกูลเดียวกันคือมีเพียในเมืองพญานาะคได้มีจิตสัตย์ใจสัทธาพระพุทธเจ้าอย่างแรงกล้าแม้แต่พระพุทธเจ้าคำเพีนเพียนพญานาคก็มาขดแล้วก็แผ่แม่เพี้ยเป็นฉัดเป็นต้นไป ไม่ให้เราบางวันสัตรูมารถบปวดพระองค์พยามุจเจลินหรือปากพยานาาที่โยมเหม็นก็เป็นปางหนึ่งที่พยานาได้มาอุปัดางขุปรมทำทำจุนกพระพุทธเ,เจ้าและที่เราเรียกจนถึงปัจจุบันก็คือเรียกคนที่จะปวดว่านาก็มาจากที่นาแปลงร่างเป็นคนและอยากปวด สุดท้ายถูกจับได้ขณะหลับคือน่าจะไปเป็นมาเป็นคนลแล้วจะแปลงร่างไปเป็นหน้าเนเหือดิมก็คือหนึ่งตอนเผลอสติสองยามหลับนอนสามยามสืบผันธเป็นตน้นก็จะกลายเป็นเป็นหน้าคือเมื่อปวดแล้วก็หลับและก็เผลอสติ พระที่จำวัดนอนอยู่ข้างตื่นขึ้นมาตกอกตกใจตอนแรกว่านอนกับเพื่อนสาธรรมนิพระด้วยกันพอตื่นขึ้นมาที่ไหนได้ขยานหน้าก็เกิดการกลัวแล้วก็ไปกราบทูลพระองค์พอทราบข,ข่าวก็ตรัสห้าม สัตว์เดรัจฉาน,นถึงแม้จะมีศรัทธาขนาดไหนก็ไม่สามารถที่จะมาออกผนวดบวชเป็นพระในพุทธศาสนาทำในห้น่าเสียอกเสียใจร้องให้กำพึงกำพันะก็เลยขออ้อนวอนว่าถ้าบวชไม่ได้ขออนุศนฝากชื่อ คนที่จะปวดเป็นพระให้เรียกว่าหน้าหน้าพอใจพุทธิพุทธองส่งรับไวพอใจทั้งสองฝ่ายก็เลยมีตำนานเรียกว่าหน้าผู้ที่จะปวดหรือทักทำแปรนอกจากตามภรวัติพญานาอยากปวดมีสรัทธายัางไม่พอ ก่อนที่จะบดเรียกว่าหน้านาโคโนาคะก็แปลได้หลายอย่างแปลว่าผู้มีจิตใจอันประเสริฐนาโคแปลว่าช้าก็ได้หลายคำหลายประการนี่คือว่าเป็นมาในเมืองบาดาลที่ได้บูชาพระบรมสารีริกธาตุของพงคสมเด็จพระสัมมา เพราะฉะนั้นเมื่อถึงวันแทงเดือนสิบสองเป็นช่วงที่หนึ่งปราดทั้งหลายบอกว่าเป็นช่วงที่น้ำนิ่งเหมาะในการที่จะลอยกระทง